ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะพบกับผม Bggaro รีวิวอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะผมก็มาอยู่กับเจ้าไฟ LED mini นะครับผมเป็นตัวไว้สำหรับพกพานะครับ ซึ่งผมเคยรีวิวไปแล้วตัวหนึ่งนะครับตัวนี้จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเดิมนะครับผม ด้านล่างนะครับก็จะมีที่เอาไว้สำหรับเปิดฝาขวดนะครับเขาก็จะงัดแบบนี้นะ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของหลอดไฟแล้วก็มีโคมแก้วนะครับ เพื่อที่จะช่วยให้แสงกระจายแล้วก็ มีลำแสงที่สว่างมากขึ้นนะครับ ด้านบนนะครับก็เป็นขอเกี่ยวนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงทีเดียวนะครับ แล้วก็มีรูข้างบนตรงนี้นะครับ เอาไว้ใส่อุปกรณ์เสริมที่เขาแถมมาให้นะก็คือไขควงนั่นเองนะ ซึ่งก็จะมีทั้งหัวแฉกแล้วก็หัวแบนนะครับ เราดึงออกมาแบบนี้นะครับผมเนี่ยจะมี ในส่วนของหัวแฉกหัวแบนแถมมาให้อย่างนี้นะ สมมุติว่าผมเอา หัวแฉกออกมานะครับถามว่าเอามาใส่ตรงไหนก็นี่จิ้มเข้าไปตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้แข็งแรงมากนะครับ วางลงนี้ก็อาจจะหลุดได้นะ แต่ก็สามารถที่จะใช้ไขควงได้จริงนะครับ โอเคนะครับ วางไว้ก่อน ด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นแม่เหล็กนะครับ คุณสามารถที่จะไปติดตู้เย็นเอาไปติดกับ กำแพงนะครับ ที่เป็นโลหะนะครับรั้วอะไรต่างๆนะครับ หรือกระโปรงรถนะครับ เวลาที่ คุณจะซ่อมเครื่องจักรซ่อมรถยนต์นะครับ ปุ่มเปิดนะครับก็จะมีสองสวิตช์ด้วยกันนะเขาจะมีเขียนไว้นะครับ ว่าเป็นปุ่มเปิดไฟนะครับ แล้วก็ปุ่มเปิดที่จุดบุหรี่นะครับ เขาจะมีที่จุดบุหรี่มาให้นะครับ คุณก็สามารถที่จะประยุกต์ใช้ นะครับ ไปเข้าแคมป์ก็จุดไฟ กองไฟจุดใบไม้อะไรอย่างนี้ได้นะ ตอนนี้ก็จะเป็นสถานะไฟนะครับ ว่าแบตเหลือกี่ นะครับผม ตรงนี้ก็จะดึงออกมาได้ประมาณนี้นะ สมมติว่าคุณติดไว้กับตู้เย็นนะ คุณก็ดึงลงมาได้ประมาณนี้ มันจะห้อยอย่างเงี้ย อ่า เห็นไหม เรื่องปริมาณความจุแบตนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้มากกว่า สอง ชั่วโมงนะครับ ถ้าคุณใช้แบบเปิดแบบไม่สว่างมากนะ แบบสว่างต่ำๆไว้นะ คุณสามารถเปิด ได้นานหลายชั่วโมงเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าสว่างสุดๆนะครับอาจจะอยู่ได้ประมาณ สอง ชั่วโมงครับเต็มที่ อ่ะ มาลองดูกันนะ นี่คือกดครั้งแรกนะครับ จะเป็นไฟแบบนี้นะฮะ ก็จะสังเกตว่ามีการกระพริบนะครับผม อ่า อันนี้ก็เป็นไฟแบบหรี่ลงมานิดนึงนะครับผม กดไปอีกทีนึงก็จะเป็นไฟสีแดง นะครับ กดไปอีกนะครับ นี่เขาจะมีโหมดอยู่ประมาณนี้ อันนี้คือแดงแดงแบบแดงจริงๆนะครับ เมื่อกี้ยังไม่ถือว่าแดงนะ มันจะเป็น warm นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโหมดไฟกระพริบนะครับ ก็จะเป็นไฟแดงกระพริบ นะครับ ก็นับดูนะครับ โหมดที่หนึ่งมีไฟสว่างเต็มที่ โหมดที่สองไฟหรี่ โหมดที่สามเป็นไฟ warm นะครับ ไฟไฟ warm แบบเต็มที่ ไฟ warm แบบหรี่ ไฟสีแดง แล้วก็แดงกระพริบ นะครับ ก็จะมีอยู่เท่านี้นะครับผม ปุ่มต่อมานะครับผม นี่ก็คือปุ่มจุดบุหรี่นะครับ กด แล้วกดลงไปนะ แล้วก็มารอดูตรงนี้นะ ก็จะเป็นสีแดงนะครับ คือมันก็จะเป็นไฟขึ้นมานั่นเองนะ ถ้ากดหนึ่งครั้งอาจจะไม่มีผลนะ อาจจะต้องกดค้างไว้ อ่า นะครับ มีสัญลักษณ์ขึ้นมาแล้วเห็นไหม เป็นไฟเป็นสีแดงแล้ว นะครับ เห็นไหม แล้วก็มันก็จะดับ มันก็จะตัดเองนะครับ มันจะไม่ได้จุดนานนะ มันตัดแป๊บเดียวมันก็จะดับ นะครับผม โอเค เพื่อเป็น safety นั่นเองนะ ก็หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ นี่ ยู เอส บี Type C นะครับ คุณสามารถที่จะชาร์จได้นะครับ จากตรงนี้เลยนะ เนื่องจากสวิตช์แล้วก็ปุ่มเปิดปิดเนี่ยเป็นยางแบบนี้นะครับ แปลว่ามันกันน้ำได้ระดับหนึ่งนะ กันฝนได้นะ ห้อยกับกระเป๋าเดินทางได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไป ทดสอบเอาไปติดนะครับ แล้วก็เปิดให้ดูตอนกลางคืนนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ สว่างหรือเปล่านะครับผม โอเค